เป็นกายหยาบสำหรับพรหม พรหมมองเห็นเทวดาได้แต่เทวดามองเห็นกายพรหมไม่ได้ ผู้ที่เกิดเป็นพรหมนั้นต้องเจริญสมาธิระดับฌาน เริ่มอย่างที่เราปฏิบัติ แต่ไม่ได้หมายว่าเราได้ฌานแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นตรงนี้ ที่เรียกว่ามัคคหจิต มัคคะมัคคะมัคคจิตเนี่ยแปลว่าจิตถึงความยิ่งใหญ่ จำนวนมัคคจิตเนี่ยมียี่สิบเจ็ดที่เรานำมาร้อยลูกประคำกันไงแบ่งเป็นสี่ตอนตอนละยี่สิบเจ็ด สี่ตอนก็ร้อยแปดเท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดนั่นเองนี่ความเป็นมา ต่อไปคำว่าสัมมาสัมพุทธัสสะมีหกคำ เมื่อบริกรรมออกเสียงจากใจจริงๆคลื่นนี้ก็สะเทือนไปถึงท้าวมหาพรหม เพราะผู้ตั้ง และท่านก็จะโมทนาบุญเพราะท่านรับ รับทราบก็ได้บุญด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อพูดโดยสรุปผู้ปฏิบัติสมาธิตามสติปัฏฐานสี่อย่างที่เรามาศึกษาปฏิบัติกัน นอกเหนือจะมีผลเขาอธิษฐานเอาได้แล้ว บุญได้บริสุทธิ์ใจแล้วเรายังคุ้นเคยกับเทวดาและพรหมได้ด้วย พระบาลีท่านแสดงไว้ว่าวิสาสาปรมายติความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง คงจะไม่ต้องอธิบายว่าเป็นญาติได้อย่างไรเปรียบเหมือนเรากินข้าวนะ โดยไม่ต้องอธิษฐานว่าขอให้เรามีกำลังแข็งแรงและเจริญเติบโต สิ่งนี้ก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อเราปฏิบัติได้ก็ย่อมเป็นไปเอง เราก็สามารถเป็นญาติกับ เทวดาได้เป็นญาติกับพรหมได้ รวมความแล้วผู้ตั้งนะโมสิบแปดก็คือเทวดาเจ็ดองค์พรหมหนึ่งองค์รวมแปดองค์ ต่อไปเรื่องเรื่องธาตุสิบแปดมีอยู่แล้วนะ ที่คู่กับนะโมธาตุสิบแปดก็คือชีวิตของเราเนี่ยรวมตัวแล้วนะ ตัวเรามีกายนอกและมีกายใน กายนอกเปรียบเหมือนเปลือก กายในเปรียบเหมือนแก่น แต่ถึงแต่ทั้งสองกายนี้ต้องอาศัยซึ่งกันและกันเรียกว่าอัญญมัญญปัจจัย ปัทวีคือธาตุดินแปลว่าเป็นที่ตั้ง ของธาตุทั้งหลาย เป็นที่ตั้งของธาตุน้ำเป็นที่ตั้งของธาตุไฟเป็นที่ตั้งของธาตุลม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นที่ตั้งของมหาภูตรูปทั้งสี่ ปัทวีเป็นที่ตั้งลมและใจเรียกว่าฐานที่ตั้งครั้งแรก มีลักษณะแข็งแข็งกว่าธาตุที่เกิดร่วมกันคือ น้ำไฟลมอยู่ตรงไหน ใต้สะดือลงไป บริเวณท้องน้อยมีสติระลึกรู้อยู่ อาโปธาตุมีลักษณะเกาะกลุ่มหรือ เอิบอิ่มอาบ ฐานที่ตั้งลมและใจฐานที่สองอยู่ตรง ตรงประมาณลิ้นปี่มีสติระลึกรู้อยู่ตรงนั้น เตโชธาตุคือธาตุไฟมีลักษณะร้อนเย็นถ้าร้อนเรียกว่าอุณหเตโช ถ้าเย็นเรียกว่าสีตะเตโช ฐานที่สามอยู่ตรงทรวงอกของเรา วายโยธาตุลมมีลักษณะกระพือพัดและเป็นเหตุให้เกิดความเคลื่อนไหว ส่วนที่ตั้งสี่คือประมาณลำคอของเรา ส่วนอากาศธาตุ เป็นฐานที่ห้าเป็นกายในอยู่ประมาณจมูกปากและตาของเรา แต่ละฐานถามว่ามีประโยชน์ทั้งหมดไหมมีแต่ต้องเริ่มที่ปฐวีธาตุคือฐานที่หนึ่งก่อนเอาตรงนั้นให้ได้ก่อน คือมีความจำเป็นที่เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติอย่าไปคิดว่าตรงไหนก็ได้ เพราะ ปฐวี เป็นปัทมะ ปัทมะแปลว่าครั้งแรก เช่นปฐมเทศนาแปลว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย แสดงธรรมครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อแสดงธรรมได้แล้วมีพระอรหันต์ได้เกิดขึ้นแล้วจึงขยายออกไป ในทางการปฏิบัติเราก็ต้องยึดลำดับฐานที่ตั้งเหมือนกันเมื่อได้ฐานที่หนึ่งแล้วก็เชื่อมกับฐานอื่นๆได้ ธาตุสิบแปดพื้นฐานก็มาจากธาตุสี่คือปฐวีอาโปเตโชและวายโยนั่นเอง ท่านแบ่ง แล้วแยกออกให้เห็นว่าสรรพสิ่งในชีวิตของเรามีเหตุและผลต่อกันไม่มีอะไรไม่มีเกิดจากเหตุและผล คำว่าธาตุหรือธาตุเนี่ยเป็นชื่อเป็นนาม จะพูดในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน แปลว่าสิ่งที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ที่คุมกันเป็นร่างของสิ่งทั้งหลาย นั่นคือคือธาตุ ธาตุสิบแปดคืออะไรบ้างหนึ่งจักขุธาตุคือตา สองรูปธาตุ คือสีต่างๆคือรูปนั่นเองสามเมื่อสัมผัสคือกระทบกันแล้วเกิดเป็นอารมณ์รู้ทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณธาตุ สี่โสตธาตุคือหู สัทธธาตุคือเสียงต่างๆหกเมื่อกระทบกันกับหูเกิดเป็นอารมณ์แล้วและรู้อารมณ์ทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณธาตุ เจ็ดคานธาตุคือจมูกแปดคันธาธาตุคือกลิ่นต่างๆเก้าเมื่อกระทบกันกับจมูกเกิดเป็นอารมณ์และรู้อารมณ์ทางจมูกเรียกคันธารมณ์อารมณ์คือกลิ่น สิบชิวหาธาตุ คือลิ้นสิบเอ็ดรสธาตุคือรสต่างๆสิบสองเมื่อกระทบกันกับลิ้นเกิดเป็นอารมณ์และรู้อารมณ์ทางลิ้นเรียกชิวหาวิญญาณธาตุคือรู้รสต่างๆทางลิ้น สิบสามกายธาตุคือกายสิบสี่โผฏฐัพพธาตุคือเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง สิบห้าเมื่อกระทบกับกายเกิดเป็นอารมณ์ทางกายและรู้อารมณ์ทางกายเรียกว่ากายวิญญาณธาตุ สิบหกมโนธาตุคือใจ สิบเจ็ดธรรมธาตุคืออารมณ์ทางใจ สิบแปด เมื่อธรรมธาตุสัมผัสคือกระทบกันกับมโนธาตุรู้อารมณ์ทางใจเรียกมโนวิญญาณธาตุ ฉะนั้นคำว่าธาตุคำเดียวจึงมีคำแทนคำว่าสิ่งที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่คุมกันเป็นร่างของสิ่งทั้งหลายเรียกว่าธาตุ ธาตุสิบแปดจึงคุมกันด้วยธาตุทั้งสี่คือปฐวีอาโปเตโชวายโยจึงเป็นชีวิตรูปและเป็นชีวิตนามรวมกันเป็นกายเป็นวาจาและเป็นใจ คำว่าคนก็ดีมนุษย์ก็ดีต้องมีธาตุสิบแปดเหมือนกันไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ต่างกันตรงที่จะทำการควบคุมได้มากน้อยแค่ไหน เปรียบเหมือนวันเวลาของมนุษย์เนี่ยย่อมเท่ากัน คือกลางคืนสิบสองชั่วโมงกลางวันสิบสองชั่วโมงรวมยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ประโยชน์ต่างกันเพราะเกิดจากการปฏิบัติและการทำสมาธินั่นเอง